โอเค กลับมาพบกับ What the Fight
เสียงเปิดคลิปที่เราคิดถึง
อ่ะจริงนะ ในช่องนี้ไม่มีใครเปิดคลิปตั้งแต่ตูไหม
ก็
เปิดไปเถอะ
โอเค เริ่มทอยเต่าเนาะ
อืม
5
โอ้ยนี่ขนาดกิ้งแล้วเนี่ย
สี่
4 1
มาเลย
โอเค stand up
แฟนกัน
เมลโนวิส
นักเรียนทหารเรือเอลิท
เฮ้ยคอเป็นไร
เจ็บคอ
<laughs> เอาครับ ใครจับไอ้เด็กนี้ได้ ต้องจำได้ว่ามันเคยทำวีรกรรมอะไรไว้ ในงานแข่งต่างๆ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ในปฏิไฟอันนี้เพียบ
อืม
โอเค จัว ไลฟ์เป็น Female Dancer skill โนวิสจัว skill Dancer เปิด 5 หา Sonic Bolt ไม่เจอ แล้วก็ end turn
จำได้แค่ว่ามันเป็นเลจริงอะ
แต่มันก็คือเลจริงอ่ะ เสียงไปแล้วเว้ย
ไหลจั่ว
แล้วพออัดคลิปเสียงไปเลยเฮ้ย
เออ เฮ้ย
ไปตีเลย8,000
รับ
ขี้
โอ้ย อ้าว ชิปแล้ว reverse ตู
ผ่านเถิด
จัว
ผมฟาร์มนั่นแล้วก็เลยตามข้าว
ไลฟ์เป็น Crusader จากนั้น Crusader ตี
มิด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 
มันเราต้องใช้เราต้องกิน
ไม่มี trig end turn
5,000ใส่มันก็ใส่
ไหล เปิดเจ็ด
ต้องเหลือฟาร์ม
โอ้ไม่เจออะไรเลย ตีสด
รับ
ผ่านเถิด
draw trigger
ผ่านเถิดผ่านเถิด
stand draw และเป็น Assassin Court Elenes อีกชื่อหนึ่ง Sonic Bolt Reverse Accel 2 จากนั้น Call skill ของ Elenes blast 1เอา rear 1ใบเข้า soul และเอามือ1ใบเข้า soul jump ride เป็น Sonic Bolt จาก soul Accel 2แล้วก็ skill ของ Female Assassin
โอ้ได้ปืนซ้าย
เมื่อ Sonic Bolt ลงสนาม call จาก soul
โอเคที่สุดกระสุน
ตัวนี้
โอ้โห
โอเค
ไปเลยจะไปไหนดี
ยังประมาณนี้ Call Female
ตัวนี้
อันนี้อะไรเนี่ย Female Shade Female Shade Call Call skill ของ Hunter เอามือหนึ่งใบยัด soul จั่วหนึ่งโอเค
หูแว่วใช่ไหม
ตีแวน
ปล่อย
ตั้งแต่พื้นที่เลยแหละ
ตีแวน skill blast หนึ่ง กิน rear หนึ่งใบ จากนั้น
น่าจะหมด
จั่วการ์ดสองใบตัวมันบวก5,000
โอ้โหโคตรเก่งอะ
ปล่อยเลย โอ้
ไม่ได้ตรงนี้นะ และที่สำคัญหาตำแหน่งไม่เจอนี่มันจะเอา
โซนิกโบลตีแวน
ปล่อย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 
คีแวนพลังนี่
โอ้เหี้ย
คี แวนพลังข้าง
โมสัต
สามขี้
พลังแวน
ได้มันบึงเลือด
จบการต่อสู้
ต้องแวนเป็นฝ่ายไปเกรดสาม
ใช่ปะใช่เหรอ
ลองอ่านได้ค่อยๆ
อ๋อใบคนยังไม่เกณฑ์สาม โอเค
เก็บโมคีก็พอแล้ว
ตีแวน
พีจีพีจีพีจี เอ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่โอ้แรงอยู่แล้ว
แรง พีจีเลยก็ได้
อืม
ทิ้งเลย
skill ไม่จบการต่อสู้ กิน rear หนึ่งใบ เอาไปเข้า soul จบ turn
เขาจะผมเอซี
แต่จริงมันได้เผา rear เขาด้วยไงแต่อีกฝ่ายไม่มี
เมล
ก็เอาเข้า soul อย่างเดียว
เอซีด้วย
จะได้ฮิวไหมเนี่ย
หวังว่า
เดี๋ยวจะดู โอ้โหโอ้โห
โอ้โหคอมาเล่นหมดเลย
โอ้โหมันมาเป็นทัพเลย มันมาเป็นกองทัพเรือเลยกองทัพเรือดีกว่า
บวก5,000ตลอด
วิ่งมาแถวนี้ได้ที่ไหน
12แวน
12 van อันนี้ขอรับ
ฟอนต์
ชิป
ตัวผมตัว
ฮิว
โอ้
พลังไหน
ข้างนี้เลย
วางฟอนต์อย่าง
ฟังแล้วนี่
โอเค ไม่มีทิก
ก็87 27 37
ลบอยู่
37
ลงถัง ลง
รับ
อืม
heal trigger
ฮิวไปแล้วเอ๊ะ
heal ขึ้นเพราะ
เออได้ได้ได้
อีก 4เหรอ
ลงถังได้
ได้ได้ได้อาตี
เท่าไหร่
9 8 17 17 22 32ขอ15,000
การ์ด
บาทหนึ่งด้วย ทิ้งมือสอง ลุก ตี
หารถสี่ทหารรถสี่
22
เฮ้ยนักเลงเหรอเรา นักเลงเหรอ
PG
โอ้บอด ตีบวก15,000ตี
ทีเดียวเนาะ
ทีเดียว
รับไม่มีทิกโอ้โหชิโนบิ
สกิล เดียนอสี่เข้าโซ
โอ้มาจอดรถได้ไงเนี่ย
จัวเข้าโซจัวเข้าโซ
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ มือกี่ใบวะเนี่ย
จบเทิร์น
มือกี่ใบวะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8
อ๋อเล่นเสร็จแล้วคืนมือด้วย
โอ้มือ stand draw
บอกแล้วเอาควาที่มีมือ
ไม่เถียง
ไม่มีอะไรทำอย่าง
ตัวนี้จะไปเดิมพันกับอนาคตก็ไม่เอา ไม่อยากเดิมพันอนาคตกับตัวนี้เท่าไหร่ ดูสิ ในโซมีประมาณนี้
เนี่ยโอ้โหแตกแล้วตีแล้วกันตี
บวก5,000ตลอด
50 เลย
โอเค ไลท์ Assassin Cross Accel
ไอ้นี่มัน จำเทคไม่ได้แล้ว
โทน่าบวกพลังตามสติกโบในโซด้วย
บวกตลอดเลยปะ แบบ
เยอะสุด
ใน turn เราอะ
ในเทิร์นเราบวกตลอด แต่มันเป็นเทคคอนไงห้ามหากเขายืนเป็นตัวมันอ่ะ
อ๋อ
ต้องไปคอมโบกับตัวนี้ดีกว่า
แล้วก็สกิลของ Female Assassin เมื่อ Sonic Bolt ลงสนามให้คอ
อืม
คอสกิล เปิด5หา Sonic Bolt
มีตอนแบบว่าสักพันจะหมดเลย
โอ้ย
ไม่ต้องเปลี่ยน
เอางั้นก็เปิด5หา 3อ่ะ
ไม่ต้องเติม
ตอนนี้ก็ตีได้ลุกได้ตีได้3ที
แล้วก็ปิดเลย
แล้วก็ถ้าเปิดเจอให้ทิ้งมือ
ใช่ไหมตัวแวน เริ่มมา3ทีนะ
โอ้โหเสียง
อันนี้เป็น ก็2ทีจริงๆแค่ลงเลย
แวนตี2ที
2ที
โอเค ไม่ได้เจอนานละ
โอเคจากนั้น ใช้เทค Sonic Bolt ไม่ใช้เทคครอส
อืม
บาร์1เอามือ1ใบเข้าโซนและเลีย1ใบ
30 กว่าตัวยังไม่เจอสักตัว
และจำไลฟ์เป็น Sonic Bolt จากโซ
โอ้โห Excel ระบาด
ซื้อของ
Accel
อืมอืม
แล้วก็สกิลของ Assassin คอ สกิลโซบัส ไงแดม
มันก็จะพาแบบเป็นซุปเปอร์แมน
คอ
แล้วบินได้
สกิลโซบัส ไงแดม
โดโมคีก็ไม่ไหวนะ
โอเค
โอ้โห
น่าจะตะลุยได้อยู่ แค่น่าจะนะ
เราจะถึงสไปบินได้
ตีแวน16
แย่ละ
การขับรถโกขนาดนี้เลย
โอเค ฟีเมลโจมตีบรรยากาศ
เท่าไหร่
9 10 14 ตี van 14ตีเสร็จ retire rear guard หนึ่งใบ เอามันเข้า soul retire rear guard ไฟหนึ่งใบ จากนั้น van ตี
อะไร
van ตี12 skill
ของ AW
soul blast หนึ่งบวกอีก5,000 17
ไม่ไหวเลย
สอง สองลูก สองลูกสองลูก
ของลูกเนาะ critical trigger
เจอ
ออนี่ draw trigger
อืม
เดี๋ยวเสียไปเนี่ย
เอาอะไรไปรอดนะ
ออนี่
เกมเสียงเกมมันเกิด
จั่ว จากนั้น โอเค ลูกเต๋า
มีตัวเองเหรออะไร
ถ้าไม่ได้คิดต้นเกมน่าจะรอด
skill ของ assassin blast หนึ่งกิน rear สามใบวันนี้นับเป็นสองใบ
อืม
อืม
จำไรจำไม่ได้กิฟแล้วก็
เล็บตัวการเล็บตัว
จำแล้วลงมาบวกหมื่น
มีคนตาย
ได้ลบปะไม่ลบ
ไม่ลบ แล้วก็ skill ตัวนี้มาโดนกินไงแดม
มีลูกก็อยู่
จากนั้น skill female ใน soul
โอ้ยแบกการไอ้หนูแล้ว
คอ
โอ้โห เอาอะไรไปรอด
เราไปยิงมัน
ไม่ได้อยากไปวัดกับ skill มันเท่าไหร่
แม่งกล้ายิงเพื่อนให้บนเขา
มือเหลือกี่ใบ
ห้า
ห้า
ตัววานเจี๊ยบเลย
ตี van
ถล่มไปถล่มมันถล่มมันถล่มมัน
เท่าไหร่
14
วัน17ใช่ไหมถ้ากดเทค
van 10 van ตอนนี้ยืน22
โอ้โห
ข้างหน้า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 
เช็คแอสซิ
ปล่อยดีกว่า
เอ้ย จบเกม
จบเกม
ไม่พอกาดนะ
โดนได้คีย์ไปต้นเกมไม่ไหว
เติมพลังโมคีไป
จบ
ไปแล้วอ่ะ